สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CFMOTO รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ทางค่าย CFMOTO กำลังมีแผนที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จำนวน สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์ของโลกในตอนนี้ ที่ยังคงมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ว่าพวกเขาจะสร้างยอดขายได้เป็นอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือคาดว่าราคาของแต่ละรุ่นนั้นจะเน้นการเอื้อมถึงได้ง่ายเหมือนๆที่ผ่านมา คันแรกนะครับ CFMOTO หกร้อยห้าสิบ เอ็น เค สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับรถ หกร้อยห้าสิบ เอ็น เค นั้นเป็นแนว naked ขนาดกลางที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ สอง สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ให้แรงม้าสูงสุด หกสิบ ตัว และแรงบิดสูงสุด ห้าสิบหก นิวตันเมตร ตัวรถจะมีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไฟ แอล อี ดี รอบคัน โช้คอัพหน้าแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นแบบ monoshock ของ เค วาย บี ดิสเบรกหน้าคู่และด้านหลังเดี่ยวนะครับ ตัวยางรถจะเป็นของ Pirelli อัปเกรดหน้าจอแสดงผลแบบใหม่ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว ถังน้ำมันจุมาอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตรด้วยกันครับ คันที่สอง CFMOTO เจ็ดร้อย ซี แอล เอ็กซ์ ถือว่าเป็นรุ่นที่จะสร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางค่ายในปีนี้ โดยรุ่นนี้จะเป็นรถในแนว Modern Scrambler และ Cafe Racer รวมไปถึงแนว Adventure ตามอุปกรณ์ตกแต่งในแต่ละรุ่นย่อยนะครับ และยังมีสเปคโดยรวมที่สูงกว่ารุ่น หกร้อยห้าสิบ เอ็น เค ด้วย ซึ่งเจ้า เจ็ดร้อย ซี แอล เอ็กซ์ นั้นจะมาในพิกัดเครื่องยนต์ขนาด หกร้อยเก้าสิบสาม ซีซี สอง สูบเรียง ให้แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสาม ตัว และแรงบิด หกสิบแปด นิวตันเมตร พร้อมระบบ slipper clutch โช้คอัพหน้าหัวกลับของ เค วาย บี ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังเป็น monoshock คันเร่งไฟฟ้าแบบ Ride by Wire โหมดการขับขี่ และก็ระบบควบคุมความเร็วคงที่นะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี รอบคัน พร้อมไฟ Daytime Running Light และคันที่ สาม ครับ CFMOTO แปดร้อย เอ็ม ที สำหรับรถในรุ่นนี้ถือว่าเป็นความพยายามของทาง CFMOTO นะครับ ที่จะเจาะกลุ่มผู้รักการผจญภัยด้วยรถมอเตอร์ไซค์แนวอเนกประสงค์รุ่นใหม่คันนี้ ซึ่งเป็นการพัฒนาร่วมกับทาง เค ที เอ็ม จึงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ของ เค ที เอ็ม ในรหัส แอล ซี แปด ขนาด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี แบบ สอง สูบเรียง ซึ่งจะมีให้เลือกด้วยกัน สอง เวอร์ชันก็คือแบบล้อซี่ลวดและก็แบบล้ออัลลอย พร้อมกับจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที คาลิเปอร์เบรกแบบสี่ลูกสูบ โหมดการขับขี่ คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire และก็ระบบควบคุมความเร็วคงที่นั่นเอง ส่วนประเทศไทยเรานั้นจะต้องมารอติดตามกันว่าทาง CFMOTO Thailand จะมีแผนการอย่างไรต่อไปสำหรับโมเดลใหม่ๆเหล่านี้นะครับ หากว่ามีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็ว
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CFMOTO รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส